มึงตาย
คุณหมอคุณหมอ
เสียน้อยเสียน้อย กำนันสอนมึงตาย
เอาเลยมิง มีเท่าไหร่มึงใส่มาให้หมด หมดแล้วใช่ไหมมิง หมดแล้วใช่ไหม ส่วนนี่ สำหรับที่มึงทำกับลูกสาวกูไว้
อย่ากำนันสอนเสียน้อยไม่ เสียน้อย เสียน้อย พ่อกำนันสอนฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วฉันขอโทษ
ไอ้มิ่ง มึงกลับไปบอกนายของมึง ว่าลูกของมันตายยังไง บอกมัน เตรียมงานศพเผื่อตัวมันเองด้วย
ไป ไปจ้ะไปฉันไปแล้ว เสียน้อย
เบิ่ม กระเป๋าเงินเอาไงดีวะ
นั่นน่ะดิพี่เงินเยอะด้วยเนี่ย แต่พ่อกำนันบอกว่าเก็บไว้ให้ท่านนำชัยอะ
ห้ามยุ่งเด็ดขาด ของพวกนี้เป็นของกลาง ไม่มีใครมีสิทธิ์ทั้งนั้น ทิ้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง
คุณวัฒนา
เธอระวังนะเว้ยยอด
คุณหมอไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรมากค่ะ
นายง นายเห็นหรือเปล่าว่าทุกคนเขาเดือดร้อนกันแค่ไหนเนี่ย
ผู้กอง นางสิงห์โดนยิง
อะไรนะ
เมื่อกี้ ผมเห็นนางสิงห์โดนยิง
แล้วตอนนี้นางสิงห์อยู่ที่ไหน นางสิงห์ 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 นางสิงห์
ฉันอยู่ตรงนี้
นางสิงห์ นางสิงห์ เป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บไหม
ก็เจ็บนะสิโดนยิงเข้าเต็มๆสักขนาดนั้นแถมตกลงมาข้อเท้าแพงด้วย
ไหนขอดูหน่อย
โอ๊ย เบา
เธอเจ็บขนาดนี้สงสัยคงเดินไม่ไหวแน่ๆ เราคงต้องหาที่พักค้างแรมแถวนี้แล้วล่ะ
เสียครับเสีย ครับ
อะไรของแกวะไอ้มิ่ง ร้อยอย่าควายลอง
เสียครับ
นี่แล้วเงินได้มาหรือเปล่า
เกิดเรื่องแล้วครับเสีย
พี่จำเริญล่ะพี่จำเริญอยู่ไหน
ลูกกู ลูกกูอยู่ไหน
คือ เสียน้อย
ไอ้มิ่ง ลูกกูอยู่ไหน
ยอด พายงไปส่งที่บ้านด้วย หาอยู่หายายมันทำแผลซะ
ครับพ่อกำนัน
ขอบใจมากนะยง
ใช่ ขอบใจที่ทำให้เรื่องวุ่นวายทั้งหมู่บ้านงานนี้ เองต้องรับผิดชอบด้วย ไป
น้องวาสนา โอ๊ย ตายแล้ววาสนาโถโถโถกลับมาแล้วเหรอจ๊ะรู้ไหมว่าพี่เป็นห่วงเรามากเลยนะ เนี่ยตั้งแต่น้องหายตัวไป พี่ก็สวดมนต์อธิษฐานภาวนาตลอดเวลาเลยนะ ว่าขอให้น้องกลับมาบ้านอย่างปลอดภัยอ่ะเป็นอะไรมากหรือเปล่า
พี่ลิ้นจี พี่จำเริญน่ะตายแล้ว ตอนนี้ตำรวจกำลังสืบหาว่ามีใครบ้างที่ร่วมมือกันลักพาตัวฉัน
แล้วมาบอกพี่ทำไมเหรอจ๊ะ
ก็ในวันที่เกิดเหตุพี่ก็เป็นคนเดียวที่ไม่ได้ถูกวางยาเหมือนคนอื่นๆในบ้าน
นี่น้องวาสนาพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงฮะ พี่กำนันดูสิ
หุบปากไปเลยนางลิ้นจี่
เดี๋ยวก็รู้ จับได้เมื่อไหร่แล้วก็ งานนี้ ข้าเอาถึงตายแน่ ไปลูก
จะเป็นลูกพ่อ ลูกพ่อ
หากห้ามใจเถอะครับเสี่ย พอถึงยังไงคุณจำเริญก็ไปดีแล้ว
ไปเนี่ย มึงพูดมาได้ยังไง ลูกถูกยิงตายแบบนี้ มันเรียกว่าตายโหงเว้ย ไอ้สารวัตร คุณต้องเอาตัวกำนันสอนไปลงโทษให้ได้
ผมทำไม่ได้หรอกครับเสี่ย เพราะคดีนี้คุณจำเริญผิดเต็มประตู
กูไม่สน ถ้าจัดการมันไม่ได้ บ้านไม้งามจะต้องนองเลือด ไอ้กำนันสอน ฆ่าลูกกู ไอ้กำนันสอนมึง ฆ่าลูกกู